สวัสดีครับแฟนเพจ หลังเลนโปรดักชั่นนะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการปลูกหอมแบ่งนะครับ อันนี้คือสอง สองอาทิตย์แล้วนะครับ ที่ปลูกไว้ มันก็จะเริ่มโต ขนาดนี้ก็ เอาไปใส่ลาบใส่ต้มยำใส่อะไรได้แล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาดูนะครับว่าวิธีทำการปลูกหอมแบ่งนั้นปลูกยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เตรียมแปลงนะครับ อันนี้เตรียมแปลง พรวนดินขุดให้ร่วนซุยเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ขั้นตอนการเตรียมแปลงนะครับ ใช้ กะเอานะครับ ก็ตามใจชอบนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูหอมนะครับ ที่เราซื้อมาจากตลาด ถ้าเก็บไว้นานยิ่งดีนะครับ ประมาณหกเดือนยิ่งดีเลย แล้วคราวนี้เราก็จะมาหั่นใช่ไหมครับ
ตัดรากออกตรงนี้
ตัดรากออกก่อน
ก็ตัดประมาณหนึ่งในสามนี่ค่ะเอาไว้
ประมาณหนึ่งในสามนะครับ
แล้วก็จิ้มนี้ตั้ง แค่นี้
อืมแล้วก็จิ้มตั้ง
อะไรนะ อ๋อตัดแบบนั้นใช่ไหม
ดูอีกทีครับ ตัดรากออก ตัดหนึ่งในสาม ก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่คือพี่ตูนนะครับ พี่ตูนลาออกจากงานประจำเรียบร้อยแล้ว ทำไมถึงลาออกจากงานประจำครับพี่
ตามฝัน
มาตามความฝันมาทำสวนนะครับ อันนี้เคยทำเคยปลูกหอมแบ่งมายังครับ
ปลูกแล้วค่ะไม่รอด
ทำไมถึงไม่รอดครับ
<laughs> เพราะไม่เพราะไม่ได้ศึกษาจริงจังค่ะ ปลูกตาม ตามความรู้สึก
อืม
อืมอันนี้อันนี้ปลูกตาม เทคนิคของผู้รู้
อันนี้กูรูบอกมานะครับว่าต้องทำอย่างนี้
กูรู
เราก็จะตัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะลงแปลง มีแค่นี้เหรอครับ
ให้พอ ก็ให้พอกับจำนวนลงแปลงครับ จะลงกี่ต้นแปลงหนึ่งแล้วก็คำนวณเอาประมาณ
อ๋อ
แล้วเราก็ตัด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 ไป แล้วก็ไปจิ้มลงแปลงได้เลย
นี่นะครับ
ปลูกทั้งแบบนี้เลย
ตัดมาหนึ่งในสามนะครับ
ตัดรากเก่าออกมันจะได้งอกรากใหม่
อันนี้คือพี่อู๊ดนะครับ พี่อู๊ด เอ่อ พี่อู๊ดตอนนี้ลาออกจากงานประจำยังครับ
ลาออกแล้วครับ
ปกติทำงานอะไรครับ
ปกติแล้วสอนว่ายน้ำครับ
อุ้ย เป็นครูสอนว่ายน้ำ
ใช่
แล้วทำไมถึงอยากมาทำเกษตรล่ะครับ
โอ้ โควิดเนาะ
อ๋อ
ต้อง มีกิน
ช่วงโควิด
ใช่พอว่ายสระว่ายน้ำไม่เปิดทำไงได้ สอนได้ไหม
สอนไม่ได้
นั่นแหละครับคำตอบ
อืมพี่วุฒิก็เลยต้องมาฝึกกับอาจารย์เปียกนะครับ
ครับ
ตอนนี้พวกผมอยู่ที่สวนอาจารย์เปียกนะครับ สังเกตว่า ฟ้าครึ้มครับวันนี้ สวนอาจารย์เปียกก็จะมีพันไม้หลากหลายนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูพันไม้นะครับ พันไม้ก็ติดป้ายชื่อไว้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ ปลาดูปลา ปลาดูปลาเป็นไม้ เกรด เอ นะครับ ใช้เนื้อไม้สวยนะครับ เป็นไม้ประจำกองทัพเรือ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หมายถึงความสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวกัน อันนี้ไม้มงคลครับ พยุง อันนี้ชิงชัน นนทรีป่า นนทรีป่าหรืออลางไม้เนื้อสีชมพูนะครับ ไม้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา อันนี้สาทร สาทรเป็นไม้ประจำจังหวัดนครราชสีมานะครับ อันนี้มะเขือยาวไม่ต้องพูดถึง อันนี้ตะแบก ตะแบกดอกสีขาวนะครับ ตะแบกเนื้อไม้ก็แข็งใช้ได้ อันนี้อินทนิน อินทนินที่เจอตาม ปั๊มน้ำมันนะครับ อันนี้กระบอก กระบอกหรือพูนซับหรือทองใบเรียบนะครับ อันนี้มะเกลือ มะเกลือลูก ออกมา ถ่ายพยาธิได้นะครับ กินถ่ายพยาธิ มะฮอกกานี มะฮอกกานีนี่ก็ เป็นไม้ตรงนะครับ เหมาะสำหรับปลูกเป็นเขตแดนแนวรั้ว กระบาก พยอม พยอมดอกหอมนะครับ พยอม มาดูทางนี้สิครับ มะค่าโมง มะค่าโมงก็ไม้เกรด เอ นะครับ ไม้เนื้อสวย ตะเคียนทอง ไม้ตะเคียน อายุร้อยปีนี่ทำเรือห้าสิบฝีพายได้นะครับ อันนี้ยางนานะครับ ยางนา นี่ก็เป็นไม้ที่น่าปลูกเหมือนกันครับ กฐินเทพาเจ็ดปี เนื้อไม้สวยใช้ได้ ฝั่งนี้ก็มะฮอกกานี ที่เห็นเป็นกลุ่มๆนั้นก็ สักทอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงผักเหมือนกันนะครับ นี่ก็หอมแบ่ง อันนี้เป็นผักสลัดนะครับ ค่อยๆแพนนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์กันสั่นไม่มี เดี๋ยวจะอันตราย นี่ก็คือกิจกรรมยามเย็นของสวนอาจารย์เปียกนะครับ ตัวนี้ก็คือระบบโซลาร์เซลล์ ระบบ submerse แดดยิ่งออกแรงน้ำยิ่งไหลนะครับ อันนี้มะกรูดนะครับ ปลูกในกระถาง ใช้ดินใบไม้นะครับ เนี่ยดินใบไม้ ดินที่ทำจากใบไม้นะครับร่วนซุย สวยงาม โอเคครับ หลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับ ทำไงต่อครับพี่
เราก็ได้หัวมาตัดไว้หนึ่งในสามเนาะแล้วเราก็กดหัวลงไป
ไม่ต้องกลบใช่ไหมครับ
ไม่ต้องกบ
เทคนิคเอานิ้วโป้งกด
อืม ใช้วิธีกะเอาเลยนะครับ
ห่างกันก็ประมาณคืบนึงก็กะเอาพอมันโตมันก็จะแบ่งลงแบ่งไปเรื่อยๆ
พี่ชนเล่า background ให้ฟังหน่อยครับ พี่ชนเป็นใครมาจากไหนครับ
เป็นคนธรรมดานะครับ
เป็นคนธรรมดา
มาจากจันทบุรี
ทำไมพี่ชนถึงสนใจเกษตรครับ
ชอบเกษตร เกษตรก็คือธรรมชาติชอบธรรมชาติก็เลยชอบเกษตร
อ๋อ
อ่ะ ลองทำต่อเลย
กำหนดโอเค
มีสอง
ครับผมต่อเลย
ข้างละสอง
จิ้มไปเลยนะครับ หลังจากนี้ต้องรดน้ำเลยไหมครับ
ใช่เสร็จแล้วเราก็รดน้ำพอปลูกเสร็จ
ปลูกเสร็จแล้วรดน้ำเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ
แถวพี่อุ๊ดพี่อุ๊ดมันเบี้ยวแล้ว
ผมเบี้ยวเหรอ
เอา เอาเงี้ยเราเอาขอบเป็นหลักเนาะเราเริ่มที่ขอบ
โอเค
จะขอบห่างมาสักหน่อยนึง เข้าเข้าไปหน่อยก็ได้ อยู่ประมาณนี้
หลังจากที่เราใส่หอมแบ่งไปตามหลุมแล้วนะครับ เราก็รดน้ำเลยนะครับ รดให้ชุ่มเลยนะครับ แค่นี้เราก็จะมีหอมไว้กินแล้วนะครับ ไม่ต้องไปซื้อตลาดให้แพง โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ากี่วันหอมแบ่งจะขึ้นมานะครับ หลังจากนี้ใช้เศษหญ้านะครับ คลุมไว้ เพื่อรักษาความชื้นนะครับ เพื่อให้มันชื้น
เวลาคุมเงี้ยเราก็พยายามให้หางมันหันไปทางเดียวกัน
ครับผ่านมา สามสี่ วันตอนนี้หอมแบ่งที่ ปลูกไว้ก็งอกขึ้นแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ วิธีการปลูกหอมแบ่ง เนี่ยมันจะขึ้นมาอย่างนี้เลย เดี๋ยวนะฮะ เนี่ย แค่นี้เราก็จะมีหอมไว้กินแล้วครับ นี่คือแปลงที่ เนี่ยแค่นี้เราไม่ต้องไปซื้อตลาดแล้วนะฮะ โอเค ขอบคุณที่รับ ชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ